ก่อนจะปล่อยวางจิตเนี่ยเอาปล่อยวางอารมณ์ให้มันได้ก่อนเพราะว่าความคิดนี่มันก็เร็วมากเราจะเร็วให้ทันจิตเนี่ยจิตมันเร็วกว่านั้นอีกเพราะจิตมันเป็นตัวไปหยิบความคิดขึ้นมาเราไม่ทันมันหรอกใช่ไหมอ่าเพราะนั้นเราดูเนี่ยสัญญาเกิดสังขารเกิดเนี่ยเอาแค่สองตัวนี้ก็โอ้โหหนักหน่วงเอาเรื่องแล้วนะความคิดเราเต็มหัวอยู่เนี่ยแยกสัญญาสังขารเนี่ยอดีตอนาคตพวกนี้คอยตัดมันทิ้งเนี่ยตัดอารมณ์พวกนี้ทิ้งเนี่ย ต่อไปพอเราทําตรงนี้ชํานาญเราจะเริ่มรู้แล้วเริ่มเร็วเท่าทันจิตแล้วเราจะเห็นจิตโอ้มันเป็นตัวไปตั้งอาศัยในอารมณ์นี้อารมณ์นี้เดี๋ยวกลับมากายเห็นการเดินทางของจิตเนี่ยเกิดดับเกิดดับตลอดนั้นนี้ก็เป็นคุณสมบัติโสดาบันเหมือนกันว่าโสดาบันเนี่ยจะเห็นว่าวิญญาณเนี่ยจะไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมาธาตุนี้คือรูปเวทนาสัญญาสังการนะ องถึงเรียกสี่ท่านนี้ว่าที่ตั้งวิญญาณสี่นะอืมอย่างนี้นั้นเราก็ต้องฝึกตรงนี้ก่อนฝึกคอยละนัน,นทีเรื่อยๆไม่ต้องคิดอะไรมากอะ่ะฝึกอยู่กับลมมันเป็นการละนัน,นทีโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะนะนึกอะไรไม่ได้ออกนึกถึงลมนึกถึงลมปุ๊บมันเป็นการเบรกความคิดทันทีเลยอ่านะอย่างนี้เรารู้ลมก็พอแล้ว กายคกตาสติหรืออาณาปานาสติสติแปลว่ามีนะอานาปาคือลมลมมีหรือกายยกตาสติกายมีการจะมีกายก็คือวิญญาณต้องมาตั้งที่กายให้กายมีแค่กายมีนั่งรู้ว่านั่งหรือลมเนี่ยสูดหายใจทีเดียวเข้าไปปล่อยออกเอาหนึ่งครั้งให้ได้มีความรู้ตัวหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้แค่นี้ไม่ได้คิดอะไรนี่ง รู้ตัวล้วใช่ไหมจิตอยู่กับลมหายใจละแค่นี้เองจากนั้นเนี่ยต่อเนื่องครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่จะหลุดไปคิดแยกแค่คิดกับลมมันชัดดีอยู่กับลมไม่ได้คิดขณะคิดไม่รู้ลม,มขณะที่เราปรุงความคิดปุ๊บดึงกลับมาลมแค่นั้นเท่านี้เราเห็นเกิดดับแล้ว นามเกิดดึงออกมานามดับนะพอนามดับปุ๊บกลับมาที่ลมคือรูปเกิดหลุดไปรูปดับนามเกิดดึงกลับมานามดับรูปเกิดนี่พระเจ้าบอกใครเห็นแบบนี้คนนั้นชื่อว่ากําหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้นะและผู้ใดกําหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้เนี่ยพระองค์ก็รับประกันไว้อีกว่าไม่มีสิ่งใดที่ อาริยสสาวกผู้นั้นจะต้องทําให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้แล้วทําแค่เนี้ยะป้องกันไม่ให้ตะเกียรตะกายมากเกินไปคือเดินถูกทางแล้วอ่ะอืมจะไปทําอะไรยิ่งกว่านี้ก็ไปมันเส้นทางนี้แหละ